บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย โครงงาน Amazing Butterfly Pea ความมหัศจรรย์ของอัญชัน จัดทำโดยนักเรียนชั้นอนุบาลสามทับสอง โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ คุณครูที่ปรึกษา คุณครูสุนีจันดารัตน์ ที่มาของโครงงาน เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสีธรรมชาติ และ indicator จากพืช คุณครูจึงพาออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน เด็กๆจึงเกิดความสนใจว่า พืชรอบตัวชนิดต่างๆ ที่มีสีสันสวยงาม สามารถนำมาเป็น indicator ได้หรือไม่ เด็กๆจึงได้วางแผนร่วมกัน เพื่อหาคำตอบ โดยมีคุณครูเป็นที่ปรึกษา และเด็กๆช่วยกันสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ห้องสมุด สอบถามจากคุณครูน้ำหวานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ผู้ปกครองที่บ้าน และแม่บ้านที่โรงอาหารของโรงเรียน คำถามที่หนึ่ง สีธรรมชาติได้มาจากไหน จากคำถาม เด็กๆจึงได้สืบค้นข้อมูล และร่วมกันสนทนา รวบรวมความคิดและตั้งข้อสันนิษฐานว่า สีธรรมชาติรอบตัวเด็กๆ สีเขียวได้จากใบเตย เนื่องจากใบมีสีเขียว สีแดงได้จากดอกชบา เนื่องจากดอกมีสีแดง สีเหลืองได้จากขมิ้น เนื่องจากเนื้อในมีสีเหลือง และสีน้ำเงินได้จากดอกอัญชัน เนื่องจากดอกมีสีน้ำเงิน จากข้อสันนิษฐานเข้าสู่กระบวนการสืบเสาะ โดยเด็กๆนำพืชทั้งสี่ชนิดรอบตัว ได้แก่ดอกอัญชัน ดอกชบา ขมิ้น และใบเตย มาถูกับกระดาษ แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น จากการทดลองพบว่า พืชรอบตัวเด็กๆทั้งสี่ชนิด ได้แก่ใบเตย ดอกชบา ขมิ้น และดอกอัญชัน สามารถนำมาทำให้เกิดสีต่างๆได้ ซึ่งตรงตามข้อสันนิษฐานที่ตั้งไว้ คำถามที่สอง น้ำอัญชันสามารถเปลี่ยนสีได้หรือไม่ คุณครูชวนเด็กๆสนทนาถึงความรู้เดิมเรื่อง indicator จากพืช เด็กๆจึงตกลงกันว่าจะนำอัญชันมาทำการทดลองต่อ โดยใช้น้ำจากดอกอัญชันมาทดลองผสมกับน้ำชนิดอื่น เพื่อทำเป็นเครื่องดื่มที่มีสีสันสวยงาม จากคำถามเด็กๆจึงได้สืบค้นข้อมูล และร่วมกันสนทนา รวบรวมความคิดและตั้งข้อสันนิษฐานว่า เมื่อน้ำอัญชันผสมกับน้ำที่มีความเป็นกรด น้ำอัญชันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง เมื่อน้ำอัญชันผสมกับน้ำที่มีความเป็นเบส น้ำอัญชันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีเขียวอมฟ้า เมื่อน้ำอัญชันผสมกับน้ำที่มีความเป็นกลาง น้ำอัญชันจะไม่เปลี่ยนสี หรือมีสีน้ำเงินเหมือนเดิม จากข้อสันนิษฐานเข้าสู่กระบวนการสืบเสาะ โดยเด็กๆได้นำน้ำอัญชันผสมกับน้ำมะนาว น้ำโซดา นม และน้ำใบเตย แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลง จากการทดลองพบว่า เมื่อผสมน้ำอัญชันกับน้ำชนิดต่างๆ จะทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนสีดังนี้ น้ำอัญชันผสมกับน้ำมะนาว เปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง เนื่องจากน้ำมะนาวมีสมบัติเป็นกรด น้ำอัญชันผสมกับน้ำโซดา เปลี่ยนเป็นสีม่วง เนื่องจากน้ำโซดามีสมบัติเป็นกรด แต่น้อยกว่าน้ำมะนาว น้ำอัญชันผสมกับนม เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เนื่องจากนมมีสมบัติเป็นกลาง แต่นมมีสีขาวจึงทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีฟ้า และน้ำอัญชันผสมกับน้ำใบเตย เปลี่ยนเป็นสีเขียว เนื่องจากน้ำใบเตยมีสมบัติเป็นกลาง แต่น้ำใบเตยมีสีเขียวเข้ม จึงทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีเขียว และจากการทดลองทำให้เด็กๆ ได้ค้นพบวิธีการทำเครื่องดื่มจากดอกอัญชันที่มีสีสันสวยงามน่ารับประทาน เมื่อผสมกับน้ำแข็งหรือน้ำเชื่อม จะทำให้เครื่องดื่มนั้นมีรสชาติดียิ่งขึ้น ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เมื่อเด็กๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวจากประสบการณ์ตรง ทั้งจากประสาทสัมผัสทั้งห้า และเรียนรู้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทำให้เด็กๆ เกิดการพัฒนาและได้ความรู้มากมาย เด็กๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวได้ด้วยตนเอง และสามารถสื่อสารสิ่งที่เรียนรู้ให้กับเพื่อน คุณครู และผู้ปกครองได้รับทราบ ทำให้เด็กๆ เกิดความภาคภูมิใจ และสามารถต่อยอดสิ่งที่เรียนรู้ หรือกระบวนการเรียนรู้ในอนาคตได้